ครับ ครอบครัวน้ำตาลครับ น้องถุงทองน้องมั่งมีครับแม่น้ำตาลครับ เข้าป่าครับ พาลูกลงไป <laughs> หาหยังหาหยัง ครับ น้องมั่งมีถุงทองครับ น้ำตาลยุงลางครับ แอะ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 ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ ว่าได้ผูกนะครับปล่อย ช่วงเที่ยงครับ ครับน้ำตาลเห็นแตะหัวครับ <laughs> เฮ้ นี่น้ำครับ โอ้โหติดติด เอาเอาเอา เออ เออเออขึ้นได้วะ <laughs> ถุงทองครับ เออ อันนี้ บางมี่ครับ ครับ หลังจากเขาปลามาครับเมื่อยครับน้องถุงทองครับ น้ำตาลต้องใส่โซ่ไว้ก่อนครับออกมาข้างนอกครับ ถุงทองครับ ครับ น้องมั่งมีครับ <laughs> ครับ เมื่อยครับเมื่อยอากาศร้อนครับช่วงเที่ยงๆครับ เอาอีกแล้ว <laughs> เออเอาเอา เออ <laughs> อยากเล่นครับแม่น้ำตาลมุดเขาใต้ท้องรถครับ เมื่อยครับเมื่อย เสียงเศร้าครับ ครับ ถ้าอากาศร้อนก็สิประมาณนี้ครับ ค่อนข้างสิเมื่อยเร็วครับ ตาลครับ ถุงทองครับ เข้าป่าอีกแล้วครับ <laughs> สองนางครับ ไปแล้ว เออเออ จักสิไปไสครับลงหม่องเก่าครับ ครับ หาหม่องเย็นๆครับน้ำตาล เอา ผมเป็นขวดหนูนะครับ ขวดหม่องนอนครับ แต่ก็ว่าตัวใหญ่ครับ เอา ทอดบ่ได้ หาหม่องใหม่ดีกว่าน้ำตาลว่า หลังจากเซาเป็นฮีตครับน้องน้ำตาลครับ ครับไปได้สักพักหนึ่งครับน้ำตาลครับ เมื่อย <laughs> เขาโกงครับเขาโกง กินน้ำครับ ทากินน้ำครับ ครับ น้องถุงทองครับ ครับพัดลมครับขาดบ่ได้ครับ กินน้ำบ่ได้อิ่มครับ <laughs> อยู่ในกรงครับอยู่ในกรงว่าดิ อากาศร้อนครับออกข้างนอกอยู่บ่ได้ดนครับ ครับ ถุงทองมั่งมีครับ <laughs> วัยรุ่นนี่ค่อนข้างสิเมื่อยยากครับ กัดอย่างเดียวนะครับได้หยังมาครับ ใกล้สิเป็นฮีตแล้วครับน้องถุงทองครับ ด้วยความว่า เพิ่นตัวใหญ่ครับ อายุได้6 เดือนแล้วครับ มั่งมีคือกันครับ6 เดือนคือกันครับ ครับ อันนี้เป็นสระน้ำครับ จักสิลงหาหยังครับ <laughs> เอา เลิกได้แล้วนะ หาหม่องเย็นครับ เดี๋ยวก็ว่าอากาศเพิ่นร้อนครับ <laughs> บ่ได้กล้าครับ เบิ่ง <laughs> ใจ บ่ได้กล้าลงครับ <laughs> สิลงไปหยัง มาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆมานี่มานี่ บอกง่ายครับบอกง่ายถุงทองครับ เบิ่งครับ แป๊บเดียวครับเมื่อยครับ ครับหลังจากเรียนอยู่ หน้าบ้านแล้วครับ เข้าป่าครับเข้าป่า หวังมี <laughs> ลูกเลงลูกเลง เออ เอาแล้วเอาแล้ว ครับไปแล้วครับ ลงน้ำไปแล้วครับ ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ เอาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเร็วๆลงไปหาอย่างน้อเนาะ ปิงหลายๆ ครับ ขึ้นมา <laughs> เปียกบอดยอดครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับเพิ่นก็สิลงน้ำเนี่ยครับ แต่ว่าบางนี้ปิงค่อนข้างสิหลายครับ ลงแช่โดนบ่ได้ครับ อันนี้ถุงทองครับ บ่อยากให้ลงน้ำบ่ได้ครับเพราะว่าปิงครับ สองนางนี่ปล่อยครับบ่ได้ใส่โซ่เด้ครับ ครับ มั่งมีครับ <laughs> มาก่อนเลยครับ อากาศร้อนครับ <laughs> บ่ค่อยคึกคักปานใดครับ ก็สิค่อยไปประมาณนี้ครับ อันนี้ถุงทองครับ ส่วนแม่น้ำตาล เขากงไปแล้วครับ อยู่โดนบ่ได้ครับ อยู่ได้แต่ใต้ร่มไม้ครับ ส่วนน้องมีโชคครับ คุณพ่อคุณแม่ทางชลบุรีครับ มารับไปแล้วครับ ขอขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อคุณแม่ทางชลบุรีครับ ที่รับน้องมีโชคไปอุปการะครับ <laughs> ดีใจนะเพิ่นครับ น้องมีโชคเลยบ้านดีครับ ส่วน ถุงทองกับมั่งมีครับ FC พี่น้อง เฮาครับสนใจครับทักเข้ามาครับ พร้อมย้ายบ้านคือกันครับ ตัวใหญ่ครับเว้าง่ายครับน้องถุงทองกับน้องมั่งมีครับ เพราะว่า ตัวใหญ่แต่ว่า อายุยังหน่อยอยู่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ น้องถุงทองกับน้องมั่งมีครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ ครับ กัดไปทั่วเลย <laughs> เห็นหยังก็ดี กัดกินเบิดทุกอย่าง <laughs> อันนี้งาขามแห้งครับ ค่อนข้างที่เสียบจักหน่อยครับ <laughs> ถุงทองกับมั่งมีครับ ครับผมหลัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศครอบครัวแม่น้ำตาลครับน้องถุงทองกับน้องมั่งมีช่วงเที่ยงๆครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ